สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยทาง NNN Channel ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์และกดติดตามนะครับ คลิปนี้เป็นการอธิบายข้อสอบการหามุมตอนที่ 5 นะครับ วันนี้พบกับข้อสอบอีก 2 ข้อนะครับสำหรับน้องๆม .3 ที่จะเตรียมตัวสอบเข้าม .4 นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างน้อยเราจะเก่งไปด้วยกันนะครับ ถ้ายังไงน้องๆก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เรามาเริ่มข้อแรกกันนะครับ จากรูปส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CE และส่วนของเส้นตรง CF เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม AFD และส่วนของเส้นตรง CF ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง DF ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง DE จงหาค่า A ลบ B นะครับ ข้อนี้น้องๆหลายคนตกม้าตายนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตกม้าตายยังไงนะครับ จากโจทย์ระบุว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CE และส่วนของเส้นตรง CF แบ่งครึ่งมุม AFD ดังนั้นมุม AFC จะมีค่าเท่ากับมุม CFD นะครับ เพราะว่าเป็นการแบ่งครึ่งมุมนะครับ และจะทำให้มุม AFC มีค่าเท่ากับมุม FCD นะครับ ตามกฎของมุมแย้งนะครับ ฉะนั้นสามเหลี่ยม FCD เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่ามีมุมสองมุมเท่ากันนะครับ และจากโจทย์ยังระบุอีกว่า ส่วนของเส้นตรง CF มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง CD ฉะนั้นสามเหลี่ยม CFD เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะครับ มาถึงตอนนี้น้องๆต้องคิดนิดนึงนะครับว่าสามเหลี่ยมอะไรที่มองสองด้านแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วลองมาดูกันนะครับ เมื่อเรามองทางด้านซ้ายของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และเมื่อเรามองทางด้านขวา ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเงื่อนไขนี้มันจะเป็นได้กรณีเดียวคือ รูปนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ฉะนั้นสามเหลี่ยม FCD เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เพราะว่าเรามองสองด้านแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วทั้งคู่ ก็แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ดังนั้นมุม A จะมีค่าเท่ากับ 60 องศานะครับ น้องๆต้องเข้าใจนะครับว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคือมุม 60 องศานะครับ ดังนั้นมุม A จะมีค่าเท่ากับ 60 องศานะครับ ฉะนั้นมุม FDE ก็จะมีค่าเท่ากับ 120 นะครับ ตามกฎของเส้นตรงนะครับ และจากโจทย์ยังระบุว่าส่วนของเส้นตรง DF มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง DE ดังนั้น DFE เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ จากนั้นเรามาพิจารณาสามเหลี่ยม DFE นะครับ เราก็จะได้มุม DFE บวกมุม FED บวกมุม FDE เท่ากับ 180 นะครับ มุม DFE มีค่าเท่ากับ B ตามที่โจทย์ให้มานะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับมุม FED นะครับ ส่วนมุม FDE มีค่าเท่ากับ 120 องศานะครับ ตามที่เราหาได้นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ b บวก b บวก 120 เท่ากับ 180 นะครับ b บวก b เราก็จะได้ 2b ฉะนั้นเราก็จะได้ 2b บวก 120 เท่ากับ 180 นะครับ จากนั้นเราก็ย้าย 120 ไปลบออกจาก 180 ที่อยู่ฝั่งขวานะครับ เราก็จะได้ 2b เท่ากับ 180 ลบ 120 นะครับ เมื่อลบกันแล้วเราก็จะได้ 2b เท่ากับ 60 นะครับ ฉะนั้น b ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 องศานะครับ แต่โจทย์ถามว่า a ลบ b นะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ a ในที่นี้ก็คือ 60 b ก็คือ 30 นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเราก็จะได้ 60 ลบ 30 เท่ากับ 30 นะครับ ฉะนั้น a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ 30 องศานะครับ ไม่ยากนะครับ น้องๆ เริ่มมองภาพออกแล้วนะครับ ถ้ายังไงน้องๆ ลองฝึกทำดูนะครับ ข้อต่อไปนะครับ จากรูปส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง EB มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง BF และมุม AND มีค่าเท่ากับ 150 องศานะครับ มุม ABE เท่ากับมุม AME เท่ากับ 90 องศา จงหามุม x ข้อนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ไม่ยากครับ เรามาดูกันนะครับ จากโจทย์ระบุว่าส่วนของเส้นตรง EB มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง BF ดังนั้นสามเหลี่ยม EBF เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่าด้านของสามเหลี่ยมมีความยาวเท่ากันนะครับ และเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะว่ามุม EBF มีขนาดเท่ากับ 90 องศานะครับ หรือเป็นมุมฉากนะครับ รูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งตามแนวทแยง หลายคนชอบลืมว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเวลาผ่าครึ่งแล้วรูปมันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วและเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ฉะนั้นมุม BEF จะมีค่าเท่ากับมุม EFB นะครับ คือจะมีขนาดเท่ากับ 45 องศานะครับ และจากโจทย์ระบุว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD และมีส่วนของเส้นตรง AN ตัดกับเส้นขนาน AB และ CD นะครับ ตรงนี้โจทย์ไม่ได้บอกมานะครับ น้องๆต้องสังเกตเองนะครับ และเมื่อเราดูมุม AND นะครับ เราก็จะได้มุม ANC มีค่าเท่ากับ 30 องศานะครับ ตามกฎของเส้นตรงนะครับ ฉะนั้นมุม ANC จะมีค่าเท่ากับมุม BAN นะครับ คือจะมีขนาดเท่ากับ 30 องศานะครับ เพราะว่าเป็นมุมแย้งนะครับ และจากรูปส่วนของเส้นตรง EM ตัดกับส่วนของเส้นตรง AB อันนี้น้องๆต้องสังเกตในรูปนะครับ ซึ่งจะทำให้มุม EGB มีค่าเท่ากับมุม AGM นะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมตรงข้ามของเส้นตรง 2 เส้นตัดกันนะครับ และจะทำให้มุม BEG มีค่าเท่ากับมุม GAM นะครับ ฉะนั้นมุม BEG จะมีค่าเท่ากับ 30 องศานะครับ น้องๆสังเกตรูปสามเหลี่ยม 2 อันที่คล้ายๆปีกผีเสื้อนะครับ มันเป็นลักษณะที่คล้ายกันนะครับ มีมุมฉากและก็มีมุมตรงข้ามที่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นมุมที่เหลือก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนะครับ ก็คือ 30 องศานะครับ จากนั้นเราจะพิจารณามุม BEF นะครับ น้องๆสังเกตนะครับว่ามุม BEF มันจะมี 2 มุมที่อยู่ภายในนะครับ ก็คือมุม BEG และมุม GEF นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้มุม BEG บวกมุม GEF เท่ากับมุม BEF นะครับ มุม BEG เราทราบแล้วนะครับว่ามีขนาดเท่ากับ 30 องศา ในขณะที่มุม GEF มีค่าเท่ากับ x นะครับตามที่โจทย์ถาม ส่วนมุม BEF มีค่าเท่ากับ 45 องศานะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ 30 บวก x เท่ากับ 45 นะครับ จากนั้นเราย้าย 30 ไปลบออกจาก 45 ที่อยู่ฝั่งขวานะครับ เราก็จะได้ x เท่ากับ 45 ลบ 30 นะครับ ฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับ 15 องศานะครับ ไม่ยากนะครับ น้องๆ ต้องค่อยๆ ไล่มุมทีละมุมนะครับ ค่อยๆ มองภาพให้ออก น้องๆ ต้องฝึกสังเกตโจทย์และก็รูปนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏในรูปอาจจะไม่ได้ระบุอยู่ในโจทย์นะครับ คราวนี้น้องๆ ลองฝึกทำดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 6 นะครับ ถ้ายังไงกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ